นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องถ้าปัจจุบันถูกควบคุมมากอนาคตก็ยิ่งโดนควบคุมมากเช่นกันข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่ายิ่งคุณควบคุมอะไรที่เกินกว่าสิ่งที่เราควรสนใจมันมันจะยิ่งทำให้อนาคตถูกบิดเบือนไปมากยิ่งขึ้นข้อความทวิตนี้มาย้ำเตือนอะไรเราบางอย่างสิ่งแรกเลยก็คือเราต้องโฟกัสหรือว่าควรสนใจในสิ่งที่เราควรสนใจเท่านั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าปัญหาชีวิตก็คือการที่เราเรียนรู้เข้าใจสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วมันก็กำลังจะเป็นไปเนื่องด้วยจากสิ่งที่เราทำในวันนี้เท่านั้นจงเรียนรู้และเข้าใจจงใช้ความเชื่อให้ถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความเชื่อมันต้องเกิดหลังจากที่เรากระทำไปแล้วเท่านั้นนั่นคือความเชื่อที่ดีแต่ถ้าหากว่าเรามีความเชื่อโดยปราศจากการกระทำแน่นอนปัญหาจะตามมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรากำลังหลงผิดกำลังเดินทางผิดแถมอนาคตก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปด้วยผมเชื่ออยู่เสมอว่าอนาคตเกิดจากวันนี้แล้ววันนี้ส่งผลต่ออนาคตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยถ้าหากคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นจงทำวันนี้ให้ดีที่สุดถ้าคุณอยากมีความสุขในวันพรุ่งนี้หรือแม้กระทั่งในวันนี้ก็ตามจงมีสติตื่นรู้และเข้าใจสัจธรรมของชีวิตให้จงได้เมื่อนั้นคุณก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตอย่างแน่นอนผมได้ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการโฟกัสในสิ่งที่เราควรโฟกัสคือไม่ต้องไปใส่ใจว่าเราจะได้อะไรจากการที่เราให้ความสนใจแต่จงหมั่นสอบทานตัวเองว่าเรากำลังควบคุมในสิ่งที่เราทำมากเกินไปหรือเปล่าแน่นอนว่าแต่ละคนก็จะมีเจตจำนงที่แตกต่างกันไปบางคนมีปัญหาทางการเงินบางคนมีปัญหาทางความรักบางคนมีปัญหาชีวิตที่มากมายก่ายกองแน่นอนว่าปัญหาชีวิตมันไม่ได้มี limitation เหมือนกับความคิดของเราขีดจำกัดของชีวิตเนี่ยมันอาจจะดู limit ไว้ในความคิดของเราแต่ limit ของกรรมหรือว่าสิ่งที่เราเคยกระทำในอดีตเนี่ยมันสุดแท้แต่จริงๆเหมือนกับว่าเราทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นคำนี้มันเป็นคำจริงที่ผมใช้มากับตัวเองทั้งชีวิตไม่ว่าคุณจะโดนอะไรมันจะดีหรือมันจะร้ายสักเพียงใดขอให้คุณระลึกรู้ว่านั่นคือสิ่งที่คุณเคยกระทำมาทั้งหมดบางทีมันอาจจะดูฟังว่าเฮ้ยเราไปทำอะไรแบบนี้ตอนไหนแน่นอนคุณอาจจะไม่รู้คุณอาจจะไม่เคยเห็นแต่ถ้าหากสมมุติคุณเข้าใจเรื่องชีวิตคุณเข้าใจว่าการเกิดชาติเดียวเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะสลักสำคัญเท่าไหร่นักเพียงเพราะว่าชีวิตเป็นเพียงเหมือนโฆษณาหนึ่งตอนสปอตโฆษณาเนี่ยมีอยู่ไม่กี่วินาทีมากสุดก็ไม่เกินสามสิบวิส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าวินาทีเท่านั้นแต่ชีวิตจริงๆของเราทุกๆคนเนี่ยชีวิตเป็นเหมือนซีรีส์บทละครบทหนึ่งมีมากถึงยี่สิบตอนบางบทละครมีมากกว่านั้นแน่นอนว่าในแต่ละตอนเนี่ยเราก็จะรังสรรค์โดยการที่เรากระทำในทุกๆวันเกิดตายวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าความเชื่อผมเชื่อว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดมานานนับไม่ถ้วนเพราะว่าเรามีสิ่งที่แตกต่างกันไป บางคนรู้เร็วบางคนรู้ช้าบางคนเจอกรรมหนักบางคนเจอกรรมไม่หนักนั่นคือความลดหลั่นกันไปในแต่ละภพชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาซึ่งการที่ผมเชื่อเรื่องเวียนว่ายตายเกิดมันช่วยให้ผมรู้จักที่จะประมาณตัวเองแล้วก็รู้ว่าเราควรทำอะไรในวันนี้ชีวิตที่คุ้มค่าที่แท้จริงคืออะไรคือเราจะไหลตามสิ่งที่เราอยากทำหรือเราต้องทำในสิ่งที่เราควรทำกันแน่นั่นคือคำถามที่เราควรหาคำตอบกันทุกๆคนหากปัจจุบันถูกควบคุมอะไรมากจนเกินไปก็จะส่งผลทำให้อนาคตถูกควบคุมมากเกินไปด้วยเพราะฉะนั้นมันจะเป็นการที่ทำให้เราขาดการเข้าใจเหตุและผลอย่างแท้จริงผมอยากให้คุณลองสังเกตว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามในวันนี้มันมักจะติดตัวและก็ติดตามตัวคุณไปต่อเนื่องไปสู่อนาคตของคุณด้วยอย่างเช่นถ้าเกิดสมมติคุณเป็นคนขี้เกียจสังเกตไหมว่าไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือนคุณก็จะไม่รู้สึกว่าตัวเองขยันขึ้นมาเลยหลายคนพยายามผัดวันประกันพรุ่งแน่นอนเมื่อคุณเติบโตไปคุณก็ยังผัดวันประกันพรุ่งแม้กระทั่งการตื่นนอนตอนเช้าบางคนติดนอนตื่นสายบางคนนอนดึกสิ่งเหล่านี้เป็นนิสัยทั้งหมดเลยถ้าหากคุณลองพิจารณาดีๆแล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณไม่เปลี่ยนมันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนสมัยก่อนผมนอนดึกตื่นสายเดี๋ยวนี้ผมพยายามนอนเร็วขึ้นแน่นอนว่ามีบางวันอาจจะเลทแต่แน่นอนเวลาที่ต้องตื่นเช้าก็พยายามสตริกให้มากที่สุดผมพยายามเข้มงวดกับตัวเอง เหตุผลที่ผมเข้มงวดกับตัวเองก็เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีวินัยมากเพียงพอในอนาคตก็จะมีวินัยกับเราเราอยากมีความสำเร็จก่อนอายุเท่านั้นเท่านี้เราก็ต้องพยายามรังสรรค์ชีวิตของเราให้พยายามรุดหน้าไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะถึงเส้นชัยในสิ่งที่เราหมุดหมายเอาไว้แน่นอนว่าเป้าหมายชีวิตของผมไม่ใช่เป็นรูปธรรมแต่มันเป็นเรื่องของนามธรรมผมไม่ได้อยากมีความสำเร็จมากมายแต่ผมอยากจะมีความสุขในชีวิตในแต่ละวันเมื่อเราตื่นนอนมาเรามีความเบิกบานใจเมื่อเราหลับไหลไปในแต่ละค่ำคืนเราอยากจะพบเจอแต่สิ่งที่เราทำในวันนี้ให้ดีที่สุดและเราก็เต็มอิ่มนอนหลับอย่างมีความสุขนั่นคือสิ่งที่เรียกว่านามธรรมที่มันยิ่งใหญ่กว่ารูปธรรมมากมายนักเมื่อการควบคุมเป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนมากที่สุดเพราะการจะไปควบคุมนั้นจะมีทั้งหมดสองสิ่งก็คือสิ่งที่ควบคุมได้และสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เราจึงต้องแยกแยะให้ออกก่อนเสมอการที่เราค่อยๆคิดพิจารณาว่าสิ่งใดบ้างที่ควบคุมได้และสิ่งใดบ้างที่ควบคุมไม่ได้ผมเน้นย้ำสองสิ่งนี้ตลอดมาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราผิดพลาดกันเยอะมากหลายครั้งเราชอบคิดมากหลังจากที่การตัดสินใจนั้นเกิดขึ้นไปแล้วกลับกันเราควรจะคิดให้ละเอียดก่อนดีไหมให้มันถี่ถ้วนมากที่สุดว่าเราควรจะตัดสินใจทางไหนก่อนที่เราจะมาคิดมากแน่นอนว่าผมจะมีวลีหนึ่งและประโยคนึงที่เราต้องเน้นย้ำจริงๆเมื่อไหร่ก็ตามที่ชีวิตเราต้องตัดสินใจอะไรก็ตามแต่เราควรจะคิดให้มากที่สุดเลยคิดจนสมองระเบิดไปเลยก็ได้แต่หลังจากที่เราตัดสินใจไปแล้วจงหยุดคิดเลิกคิดมากการคิดมากไม่ช่วยปัญหานั้นดีขึ้นเลยนี่คือสิ่งที่เราควรทำและไม่ควรทำถ้าหากว่าเรายังทำในสิ่งที่เราไม่ควรทำต่อไปเรื่อยๆแน่นอนคุณอาจจะอยู่โรงพยาบาลบ้าเพราะคุณไม่ได้ยอมรับความจริงคุณไม่เข้าใจว่าสิ่งที่คุณเป็นหรือว่าสิ่งที่คุณเจอเนี่ยมันคืออะไรผมอยากจะเน้นย้ำตรงจุดนี้ให้มากๆเพราะว่าหลายคนเนี่ยผิดพลาดบ่อยจริงๆเราจึง ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็พยายามอธิบายในเรื่องมุมเล็กๆเพราะว่ามุมเล็กๆมุมนี้เป็นมุมที่ใครหลายๆคนก็ต้องมีความเข้าใจอย่างยิ่งจริงๆวันนี้เป็นวันที่มีอิทธิพลต่อวันพรุ่งนี้มากที่สุดหากเราทำวันนี้ได้พอดีพรุ่งนี้ก็จะพอดีตามแต่ถ้าหากว่าเราทำวันนี้ได้ขาดขาดเกินเกินพรุ่งนี้ก็จะขาดขาดเกินเกินตามเช่นกันและนี่คือสิ่งที่แน่นอนของโลกใบนี้ก็คือโลกให้ความยุติธรรมกับทุกๆสิ่งเสมอเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำอะไรเราก็ได้รับสิ่งเหล่านั้นคุณปาก้อนหินลงน้ำแน่นอนก้อนหินนั้นก็จะจมไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอาจจะมีสิ่งมหัศจรรย์บางสิ่งแต่มันก็เกิดขึ้นจากการอธิษฐานของคุณเท่านั้นจิตใจเป็นสิ่งที่ล้ำค่าที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตั้งใจเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทุ่มเทด้วยการตั้งใจจริงเมื่อนั้นทุกอย่างสำเร็จผลได้ง่ายดายมากขอให้ใช้ความตั้งใจมากกว่าความอยากเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณลองสังเกตตัวเองคุณจะรู้ความอยากเต็มไปหมดเลยแต่สิ่งที่คุณจะรู้ได้เพียงเหตุผลเดียวก็คือการโฟกัสการตั้งใจความตั้งใจเนี่ยแหละจะสำลิดผลจะนิมิตเสกสรรและปั้นแต่งทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นมาได้อย่างสวยงามมากยิ่งขึ้นหากคุณเพียงแค่อยากหากคุณเพียงแค่ต้องการและหากเพียงคุณมีความปรารถนาเท่านั้นเองเมื่อนั้นถ้าคุณปราศจากการกระทำเพียงแค่สิ่งเดียวต่อให้คุณไม่มีความอยากความต้องการหรือความปรารถนาก็ตามแต่ความจริงย่อมปรากฏขึ้นเหตุการณ์ต่างๆย่อมเปลี่ยนแปลงไปเพราะเหตุการณ์ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไปเพราะเหตุผลเดียวก็คือการกระทำเท่านั้นเองจงเปลี่ยนแปลงสิ่งที่คุณคิดและก็ลงมือกระทำได้แล้วอย่าพยายามรอคอยสิ่งที่มันเป็นสมการที่ลงตัวชีวิตไม่มีสมการที่ลงตัวนั้นจงค่อยๆเรียนรู้ปรับปรุงและแก้ไขชีวิตย่อมจะเป็นแบบนี้เสมอสุดท้ายนี้ไม่ว่าอดีตจะเป็นอย่างไรก็ไม่สำคัญเท่ากับวันนี้เรารู้แล้วหรือยังว่าอะไรบ้างที่เราควรปรับปรุงการเพิ่มหรือลดการควบคุมจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งจงเรียนรู้ให้เร็วเพื่อจะได้วางแผนชีวิตอย่างถูกต้องแน่นอนว่าขอให้คุณเริ่มรีเซ็ตตัวเองวันนี้ที่ได้ฟังพอดแคสต์นี้มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณได้เรียนรู้อะไรบางอย่างการเปลี่ยนแปลงจะไม่เกิดขึ้นถ้าหากคุณไม่เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรการจะเปลี่ยนแปลงโลกนี้ทั้งใบต้องเริ่มจากตัวของคุณเองถ้าคุณรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่คุณก็ต้องพยายามเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่เพียงเพราะอะไรไม่ใช่ว่าไปนั่งก่นด่าไปนั่งโทษสิ่งอื่นแต่ลืมที่เราจะมองดูตัวเองว่าความคิดที่มันผุดขึ้นมาแต่ละวันเนี่ยมันเกิดจากอะไรกันแน่นั่นคือสิ่งที่เราควรสอบทานตัวเองและเราก็ควรแสวงหาคำตอบแล้ววันหนึ่งคุณก็จะพบเจอคำตอบที่คุณต้องการผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ